Yeah, it's more and more. Hmm?
เออสวยจังอ่ะ Why this we not never come this place?
Yes, but you need to know they have snow.
They not come all the time.
They don't have all the time.
อ๋อ อือฮึอือ ฮึ
You see this one?
สวยมากว่าสวยไหม สวยเนาะ This one nearly same Austria or Austria more.
Yeah, more. This one you see is only a little bit, but it's nice, huh?
อืม Yes, they very nice.
Because it's full
อืม
on the ground, huh? Yeah. But where I need to go, oops, I need to go left here.
อืม
I think the same.
Oh, it's the same left.
Yeah. Hey, and it's
This one mountain อ๋อ
no, it's a little bit up.
อ๋อ
I think they have. I don't know why they have
สวัสดีครับจำได้ไหมจำได้ค่ะคุณทัตพงศ์จำได้ค่ะเห็นไหมวันนี้พามาเที่ยวหิมะมาแบบไม่ได้ตั้งใจคิดว่าไม่คิดว่าจะได้มาดูหิมะด้วยซ้ำ
more.
<laughs> ได้มาดู snow
Okay.
อือหือ very okay โหบ้าน snow บ้านหิมะพี่เปอร์
อืม
เห็นบ้านหิมะไหมนั่น
อืม
<laughs> ถ่ายไว้ไหมมั้งอะ
เยอะเยอะ
เอาไม่ถ่ายอ๋อเดี๋ยวมาม่าจะแชร์ให้มาม่า save ในเครื่องมาม่าแล้วก็เดี๋ยวแชร์ให้
อืมที่นี่เยอะกว่า
เผื่อพี่เปอร์ ฮะ
ที่นี่เยอะอยู่
เอาพี่เปอร์มีเยอะอยู่
ไม่ที่นี่อะ
อ๋อที่นี่เยอะกว่าจริง
ที่สโน
อืม
มาก เยอะ
จริงๆ snow เยอะกว่าโห 15 people แล้วนี่ ทุกคนอยากดู snow ทั้งนั้นนะ
อืม
มันไม่ค่อยมีใครไลฟ์ดู snow นะ
อืม
ส่วนมากเขาก็ไปเที่ยวกันเขาก็ถ่ายแต่วิดีโอไม่ทำไลฟ์อะเห็น snow กันบ่เห็นหิมะกันบ่ ถ้าเข้ามาถึง100นะพี่เปิ้ลจะถอดเสื้อเล่นนะ snow เลยใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ถ้ามีคนมาเล่นกับพี่เปิ้ลนะถึง100นะพี่เปิ้ลจะถอดเสื้อ เล่นหิมะให้ดูเลย
พี่เพิ่งโกงตอนไหน
เอาแล้วพี่ไม่ได้บอกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวบอกว่าถอดให้ดูเลยมาเคยถอดนะ
อืม
ถอดแจ็คเก็ตแล้วก็ใส่แต่เสื้อไอ้นี่เฉยๆอะ
เดี๋ยว
เออใส่แต่อะไรนะ T-shirt เฉยๆอะแล้วก็เล่น
อืม
snow เฉยนะมานะ
อืม
มาชอบหนาวๆอะ หนาวสะใจดิ โอ้บ้านหลังนี้มันพังเหรอนะ อืมอ๋อมีหิมะตรงข้างบนด้วยสวยไหมสวยเนาะ เนี่ยรถก็มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย
But here is a little bit less. Yeah, or I don't know.
อื ม
Huh? But we continue 4 kilo from next city.
อือหือ
Okay, I don't know.
อือหือ
Mm.